สวัสดีค่ะเพื่อนๆจะมารีวิวเสื้อนะคะวันนี้เป็นของ H and M ค่ะเพื่อนๆเป็นเสื้อผ้าสวยๆน่ารักมากแล้วตัวก็ไม่แพงด้วยค่ะเพื่อนๆเป็นตัวละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโคแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโคนแค่นั้นนะคะเพื่อนเป็นเสื้อที่เทรนมาใหม่ที่นาซื้อมาใส่แล้วค่ะแล้วจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าสวยน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตัวนี้ค่ะนี่ตัวนี้นาใส่ไปแล้วก็น่ารักเหมือนกันค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเห็นก็ไปดูใน TikTok ของนาได้ suvanna S นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่านาใส่เสื้อตัวแบบนี้น่ารักมากนี่ อันนี้อยู่ที่ประมาณไหนน่าจะร้อยสี่เก้าโคนนะจำไม่ได้ค่ะเพื่อนประมาณสี่ห้าร้อยบาทนะ เป็นแขนตุ๊กตาน่ารักมากเป็นเทรนด์มาใหม่ค่ะเพื่อนนาซื้อน่าจะหมดแล้วค่ะเพื่อนอันนี้ตัวนี้ค่ะก็น่ารักน่าใส่สวย น่าใส่แล้วน่ารู้สึกว่าน่ารักดีนะคะเพื่อนนี่ร้อยเก้าเก้าโคนค่ะเพื่อนๆถ้าเงินไทยก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทค่ะ น่ารักมาใหม่เป็นเสื้อผ้ามาใหม่ทั้งนั้นที่นาเอามารีวิวค่ะเพื่อน สวยน่ารักไหมคะ <laughs> ตัวนี้ก็ร้อยสี่เก้าโคนค่ะเพื่อนๆน่ารักใส่แล้วน่ารักมาก คือว่านาใส่ไปครั้งเดียวเองค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนาใส่อีกมันสวย นี่ น่ารักค่ะตัวนี้ อันนี้ก็แบบเดียวกันเลยค่ะกับสีเขียวเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆแต่ ร้อยสี่เก้าคูณเหมือนกันค่ะประมาณสี่ห้าร้อยบาทอันนี้ใส่แล้วก็สวยน่ารักค่ะ น่ารักเวลาใส่มาออกมาจะสวยค่ะเพื่อนๆใส่กางเกงยีนเนาะยัดในตัวนี้ร้อยเก้าเก้าคูณค่ะเพื่อนๆใส่แล้วน่ารักเหมือนกันสวยมากชอบ เป็นที่เขาเทรนมาใหม่ค่ะเพื่อนเขาจะนิยมใส่แขนแบบนี้นะคะเพื่อนดูผู้หญิงผู้หญิงน่ารักมุ้งมิ้ง เนาะ ร้อยเก้าเก้าคูณค่ะเพื่อนประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทตัวนี้ ตัวนี้ก็ร้อยสี่เก้าคูณค่ะเพื่อนประมาณสี่ห้าร้อยบาทค่ะน่าใส่ไปแล้วค่ะ เป็นเสื้อที่นาใส่แล้วค่ะเพื่อน นาซื้อมานาก็ใส่เลย นี่ น่ารัก <laughs> ตัวนี้ก็ร้อยสี่เก้าคูณค่ะเพื่อนใส่แล้วสวยน่ารักดีค่ะเพื่อนถ้าใส่กับผ้าถุงกับกางเกงยีนก็สวยค่ะกับกระโปรงรัดรูปอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก มีหลายสีค่ะตัวนี้มีสีขาวสีดำสีแดงด้วย ร้อยสี่เก้าคูณน่ารัก ลองซื้อไปใส่ดูค่ะเพื่อนลองเปลี่ยนแนวตัวเองดูแต่งตัวน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง สวยขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะตัวสุดท้ายชุดเดทค่ะเพื่อนๆนี่คือนายยังไม่ได้ใส่เลยค่ะเพื่อนๆตัวนี้นะซื้อมา นี่ น่าจะใส่ที่ไซส์สามสิบหกค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้แล้วก็ นางจำไม่ได้น่าประมาณ ร้อยเก้าเก้าหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆร้อยเก้าเก้าคูณประมาณหกเจ็ดร้อยบาท เนาะนี่ เป็นแขนแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยสวย เนาะน่าใส่ดูแล้วสวยแต่ยังไม่รู้ว่าใส่ไปไหน ก็เลยยังไม่ได้ใส่เนาะเป็นผ้าแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ น่ารักน่ารัก ค่ะถ้าใครอยากเห็นชุดที่น่าใส่ว่าสวยยังสวยไหมที่ใส่ไปนะคะ พวกนาซื้อมาจาก H and M ค่ะเพื่อนๆ H and M ชุดชุดเทรนมาใหม่บ่อยมากทุกอาทิตย์ทุกวันนะคะเพื่อนๆต้องเข้าไปเช็คดูทุกวันนะคะเพื่อนๆแล้วถ้าชอบถ้าเห็นแล้วชอบก็ต้องรีบซื้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่า มันจะหมดไซส์ไซส์จะหมดเร็วมากแล้วของก็ เขาไม่ได้ผลิตเยอะอะไรมากมายของบางทีหมดแล้วหมดเลยค่ะเพื่อนๆเขาไม่ได้ผลิตเยอะแล้วก็จะมาตัวใหม่ตลอดเนาะ ถ้าใครอยากเห็นชุดที่น่าใส่ไปติดตามใน TikTok ได้ค่ะ น่าอัดคลิปเยอะมากชุดน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเข้าไปดูกันได้เลยค่ะเพื่อนๆใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะบ๊ายบาย